Phitsanulok เปิดจุดรับบริจาคกล้วยตากภูมิปัญญาเมืองสองแคว เป็นเสบียงให้ทหารกล้าแนวชายแดน ชาวพิษณุโลกร่วมส่งมอบความห่วงใยผ่านกล้วยตาก อาหารพื้นถิ่นพลังงานสูง ภูมิปัญญาเมืองสองแคว สู่มือทหารกล้าแนวชายแดนไทยกัมพูชา สถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีน สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน และวัดราชบูรณะผนึกกำลังเปิดรับบริจาค พร้อมเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเติมพลังใจ ให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องแผ่นดิน วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลาการเปรียญวัดราชบูรณะพระอารามหลวง จังหวัดพิษณุโลก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีน ร่วมกับสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน สอรด และวัดราชบูรณะ เชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคกล้วยตาก อาหารพื้นบ้านคุณค่าเยี่ยม เพื่อส่งมอบเป็นเสบียงให้กับทหารแนวชายแดนไทยกัมพูชา ที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินอย่างเข้มแข็ง โดยพระครูสิทธิธรรมวิพัฒน์ รักษาการเจ้าอาวาสวัดราชบูรณะ พร้อมด้วยพลเอกดอกเตอร์สิริทิวพันธ์ ประธานสถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีน อดีตแม่ทัพภาคที่สาม ผศ.สุพจน์พฤกษวรรณ และนางประนอมทิวพันธ์ นายกสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน สอรด ได้ร่วมแถลงเชิญชวนพี่น้องประชาชน ในจังหวัดพิษณุโลกและพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมส่งต่อความห่วงใยผ่านกล้วยตาก ซึ่งถือเป็นเสบียงที่เก็บรักษาได้นาน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจชายแดน พลเอกดอกเตอร์สิริเผยว่า ได้รับการประสานจากหน่วยทหารในแนวชายแดน สังกัดกองทัพภาคที่สอง ว่าต้องการกล้วยตากจากพิษณุโลกอย่างมาก เนื่องจากกล้วยตากมีคุณค่าทางอาหารสูง ให้พลังงานได้ยาวนาน อีกทั้งสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานโดยไม่เน่าเสีย เหมาะกับภารกิจที่ต้องประจำอยู่แนวชายแดนต่อเนื่อง แม้สถานการณ์การปะทะจะคลี่คลายลง แต่ทหารก็ยังคงตรึงกำลังรักษาอธิปไตยไว้อย่างเต็มที่
ได้รับการประสานงานจาก ผู้ ดำเนินการในการสนับสนุน เสบียงให้แก่ทหารในแนวหน้า ก็ได้รับการร้องขอจากทหารในแนวหน้าว่าแต่กล้วยตากเนี่ยซึ่งเรารู้กันจากมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วว่าเป็นอาหาร ที่มีคุณค่าแล้วก็สามารถที่เก็บและพกพาได้ง่ายนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับทหารในแนวหน้าถึงแม้ว่าสถานการณ์จะยุติในการสู้รบ แต่ทหารของเราคงจะอยู่ต้องอยู่ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายขอบ อยู่อีกระยะเวลาหนึ่งนานพอสมควรนะครับกว่าสถานการณ์จะสงบเงียบเพราะฉะนั้นเรามีความจำเป็นที่เราจะ เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกทุกท่าน ได้ร่วมกันบริจาคกล้วยตากเนี่ย ให้ไปให้ทหารซึ่งมีจำนวนมากใน ตลอดแนวนะฮะขอขอให้ทุกคนได้รับทราบข่าวนี้ได้ช่วยกันบอกต่อกันไปว่าการที่เราร่วมกันบริจาคนี่ถือว่าเป็นการแสดงน้ำใจ ของพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกทั้งหมดที่มีต่อชีวิตทหารของเรา
ด้านพระครูสิทธิธรรมวิพัฒน์ได้กล่าวว่า วัดราชบูรณะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นสถานที่ รับบริจาคกล้วยตากในครั้งนี้ เพื่อส่งต่อกำลังใจจากชาวบ้านไปยังทหารผู้เสียสละ โดยจะเปิดจุดรับบริจาคช่วงแรกเป็นเวลา ห้า วัน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นจะรวบรวมกล้วยตากทั้งหมด ส่งมอบให้กองทัพภาคที่ สาม เพื่อนำส่งถึงมือทหารชายแดนต่อไป
สำหรับท่านทั้งหลายอาจจะได้รับฟังข่าวแล้วก็อาจจะสะดุดว่าเอ๊ะตอนนี้เขาเจรจากันแล้วผมก็ขอเรียนอย่างนี้ครับว่าการเจรจานั้นเป็นเรื่องของรัฐบาลแต่การรักษาอธิปไตยบนผืนแผ่นดินไทยนั้นเป็นหน้าที่ของทหาร และขณะนี้เราประกาศกฎอัยการศึกในชายแดนเหล่านั้นเพราะฉะนั้นทหารสามารถดำเนินการป้องกันประเทศได้อย่างเต็มที่ ก็เพราะฉะนั้นทหารจึงจำเป็นต้องประจำอยู่ในเขตชายแดนอยู่และยังจำเป็นจะต้องดูแลประเทศชาติของเราอยู่ อย่างเมื่อคืนนี้ก็ มีการ ทิ้งบอมกันจนถึงวาระสุดท้ายในขณะนี้เราก็ได้ยึดผืนแผ่นดินที่เป็นของเราเนี่ยกลับคืนมาได้หมดแล้วนะแต่เราก็ต้องดูแลต่อไปว่า อริราชศัตรูของเรานั้นจะเข้ามา ในตอนเราเผลอหรือไม่เพราะฉะนั้น ถามว่าช้าไปไหมที่เราทำอย่างนี้ผมว่ากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสมที่สุดถ้าเราสามารถส่งให้ไป ในตั้งแต่วันนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า นะจนถึงวันที่สามที่สี่นี่เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดครับ
ผู้ที่สนใจร่วมบริจาคกล้วยตาก สามารถนำมาส่งได้ที่บริเวณศาลาการเปรียญวัดราชบูรณะพระอารามหลวง จังหวัดพิษณุโลก โดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ พระครูปลัดธาดา ผู้ช่วยเจ้าอาวาส โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง เก้า นางประนอมทิวพันธ์ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สอง แปด หก แปด หก ผศ.สุพจน์พฤกษวรรณ โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม หก สอง เก้า สี่ ห้า เก้า กิจกรรมครั้งนี้ไม่เพียงส่งต่อกล้วยตาก ซึ่งเป็นอาหารภูมิปัญญาขึ้นชื่อเมืองสองแคว แต่ยังเป็นการส่งต่อกำลังใจและความห่วงใยจากหัวใจคนพิษณุโลก และคนไทยทั้งประเทศ ไปยังเหล่าทหารกล้าที่ยืนหยัดอยู่ชายแดนอย่างมั่นคง